สำหรับใครที่ผ่านมาเจอกับคลิปนี้นะคะ กฎแรงดึงดูดนำพาให้คุณได้มาเจอคลิปนี้และได้มาฟังข้อความในคลิปนี้นะคะ วันนี้แบ่งปันเรื่องการเป็น พื้นที่ปลอดภัยให้กับตัวเราเองนะคะ ในวันที่เราเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับตัวเราเองได้ วันนั้นเราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ ถ้าเราอยู่ใน ความสัมพันธ์ที่ มันไม่ได้ ดีต่อสุขภาพใจของเราสักเท่าไหร่ มันก็อาจจะสะท้อนให้เห็นว่าเรายังไม่ได้เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับตัวเราอะค่ะ แต่ถ้าตอนนี้ เรายังไม่ได้มีความสัมพันธ์ใดๆ มันก็ เหมาะมากๆ แล้วก็ดีมากๆ ที่เราจะเริ่ม เข้าสู่เส้นทางที่เราเป็น พื้นที่ ปลอดภัย เป็นความปลอดภัยให้กับตัวเราเอง หมายความว่าอะไร หมายความว่า เวลาที่เรา ได้ ไปอยู่ในความสัมพันธ์ไหน แล้วเราไม่รู้สึกว่าเรา ตัวเล็กตัวน้อยอะค่ะ เราไม่รู้สึกว่า ปกติแบบเนี้ย ตอนที่เราอยู่คนเดียวอะ ถ้าเป็นคนอื่นมาปฏิบัติแบบนี้กับเราอะ มันไม่ได้เลยนะ เรารู้สึกว่า เขา ล้ำเส้นเรา เขา เกินขอบเขตของเราที่เราวางไว้แล้ว แต่พอเป็นคนในความสัมพันธ์ คนนี้ เรากลับ พอเขาทำอะค่ะ เรากลับรู้สึกไม่กล้า แสดงออกทั้งคำพูดและการกระทำว่า เขา ข้ามเส้นเราแล้วนะ ขอบเขตที่เรามีไว้อะ อันเนี้ยคือมันเกินที่เรารู้สึกว่า เราวางไว้ว่าถ้าทำแบบนี้กับเราไม่โอเค ตอนที่เราไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ คนอื่นทำกับเรา เรากล้าที่จะชัดเจน กล้าที่จะแสดงออก กล้าที่จะพูด กล้าที่จะสื่อสารว่าแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันไม่โอเค แต่พอเราไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกตัวเล็กตัวน้อยอะค่ะ เขาทำอะไรที่มันล้ำเส้นเรา ก้าวข้ามขอบเขตนั้นกับเรา เรากลับ ไม่กล้าที่จะสื่อสาร ไม่กล้ามีท่าทีหรือทำอะไรก็ตามที่เป็นการแสดงจุดยืนของเราออกไปอะค่ะ เรากลับเหมือนหลอกตัวเองว่า เอ้ย มันไม่เป็นไรหรอก เขาไม่รู้ เหมือนเราจะหาข้อแก้ต่างให้เขา เพราะลึกๆแล้วเรากลัวจะเสียเขาไป ตรงนี้มันทำให้เห็นว่าเรายังไม่รู้สึก ปลอดภัยในตัวเราเองนะคะ เรายังไม่สามารถเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับตัวเราเอง เพราะว่า มันเช็คได้จากตรงนี้แหละค่ะ เช็คได้จากการที่เราออกไปใช้ชีวิต ไปมีความสัมพันธ์ จริงๆความสัมพันธ์เนี่ยก็ไม่ต้องเฉพาะในเรื่องแบบ คนรักเท่านั้น ในรูปแบบเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนใหม่ๆก็ได้นะคะ ถ้าเรายังไม่ได้เป็นพื้นที่ความปลอดภัยให้กับตัวเราเองอะ เราจะรู้สึก ไม่กล้าสื่อสารในสิ่งที่เรา รู้สึกว่าเราไม่พึงพอใจ มันล้ำเส้นเราเกินไปกับที่เราวางขอบเขตไว้แบบนี้ค่ะ เรากลัวไม่ถูกรัก เรากลัวการที่ไม่ได้อยู่ใน กลุ่ม ในพื้นที่ตรงนั้น มันคือการที่เรารู้สึกโดดเดี่ยว แต่ถามว่ามันแปลกไหม มันก็ไม่แปลกนะคะ แต่ บรรยากาศของชีวิตเราอะ เราจะได้เจอความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของเพื่อน เพื่อนร่วมงานหรือคนรัก เราจะเจอความสัมพันธ์ที่มันดี มันเฮลตี้ มันดีกับสุขภาพจิตของเรา ก็ต่อเมื่อเราอะ เป็นพื้นที่ความปลอดภัยให้กับตัวเราเอง ได้แล้วอะค่ะ คือถ้าได้สัก 70-80% ขึ้นไปอะ เราจะพอที่จะ สมดุล หาจุดให้ตัวเองได้เร็วขึ้น หรือหมายความว่าเราจะ move on เร็วขึ้น ถ้าเรารู้สึก เสียใจหรือว่ามีความขัดแย้งอะค่ะ เราจะไม่ได้ไปจมอยู่กับ ความทุกข์ใจนาน เราจะพาตัวเองกลับมาได้เร็ว แต่ถ้ามันมีมากๆ เราก็จะรู้สึกว่า เมื่อไหร่ที่เราไปเจอความสัมพันธ์ที่เราต้องตัวเล็กตัวน้อย เพราะกลัวจะเสียเขาไป เพราะเรา คิดว่าถ้าเราไม่เปิดรับคนนี้หรือเราไม่รักษาคนนี้ไว้อะ มันจะไม่มีมาอีกแล้วนะ ตรงเนี้ยค่ะ คือมันสั่นคลอน มันไม่มีความมั่นคงข้างใน มันคือการที่เรายังไม่รู้สึกปลอดภัยในตัวเอง ยังไม่ได้รู้สึกว่าเราสร้างความปลอดภัยเป็นความปลอดภัยให้กับตัวเราเองอะค่ะ เราจะรู้สึกว่าถ้าไม่คว้าโอกาสนี้หรือไม่เปิดรับคนนี้เข้ามา เราจะไม่เจอใครแล้วนะ บางครั้งเราก็ไปยึดติดอยู่กับ อายุของเรา ซึ่งจริงๆไม่ว่าอายุเยอะเท่าไหร่ก็ตามนะคะ ความสัมพันธ์ที่ดีอ่ะ แล้วก็ความสัมพันธ์ทุกรูปแบบอ่ะ มันเกิดขึ้นได้เสมอเลย เพราะ ที่ผ่านมา เรามีโอกาสได้เห็นแล้วว่า ความรักความสัมพันธ์ใดก็ตาม 10 ปี 20 ปีอะค่ะ ถ้าพลังงานมันไม่ตรงกันยังไง มันก็จะถูกคัดออกจากกัน อยู่ดี <laughs> ไม่ช้าก็เร็ว ระยะเวลาที่ยาวนานมันไม่ได้มีผลนะคะ ความรักที่บริสุทธิ์อะต่อให้เจอกัน1เดือน2เดือนอะแต่มันเจอกันในตอนที่เราเติบโตแล้วเราผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะแล้วอะมันเป็นความรักที่แท้จริงและมั่นคงได้ โดยที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับระยะเวลา5ปี10ปีอะไรแบบนี้เลยนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเอาใจไปอยู่ เอาความสนใจของเราไปวางไว้อะก็คือการที่ เรา บอกกับตัวเองตั้งมั่นกับตัวเองมีสัจจะกับตัวเองซื่อสัตย์กับตัวเองว่า อันนี้ คือขอบเขตของเรานะในวันที่เราจะไปเจอความสัมพันธ์อะถ้าคนคนหนึ่งอะ เขาปฏิบัติกับเราที่มันไม่ได้ตรงกับสิ่งที่เราวางไว้อะณวันนั้นอะเราจะต้องเลือกตัวเองแล้วก็เข้มแข็งเพื่อตัวเองเป็นคนที่ปลอดภัยของตัวเองเป็นคนที่ให้ พื้นที่ความปลอดภัยให้กับตัวเองสร้างความปลอดภัยให้กับตัวเองนะวันนั้นเราจะเลือกตัวเองนะถ้าเราได้เจอกับคนที่ เขาปฏิบัติกับเรา ที่มันตรงกันข้าม กับสิ่งที่เราสร้างขอบเขตไว้อะค่ะ มันก็จะเราจริงๆเราจะพิจารณาได้และจริงๆอะสัญชาตญาณของมนุษย์อะ มันแม่นยำนะคะอยู่ที่แต่เรามักจะ เวลาที่เราหลงลืมตัวเองอะเราจะใจอ่อนแล้วเราจะชอบหา อะไรมาแก้ต่างให้กับคนเหล่านั้น ก็ถ้าให้เห็นภาพนะคะ สมมติเรา ต้องการ คู่ชีวิตที่ซื่อสัตย์มากๆเรา ตั้งมั่นไว้แบบนี้พอเราไปมีความสัมพันธ์จริงๆอ่ะ มันมีการที่ เราเห็นว่า เขาอ่ะ ไปคุยกับคนคนหนึ่ง ซึ่งมันชัดเจนว่าในแง่ของการชอบหรือถูกใจกันนะคะ แล้วแต่ เรากับ เราไม่มั่นคงในตัวเองเราไม่สร้างเราไม่เลือกตัวเองเราไม่ให้ความปลอดภัยกับตัวเอง เราก็จะหาข้อแก้ต่างให้คนนั้นว่า เอ้ยอย่างน้อยเขาก็แค่คุยยังไม่ได้ไปเจอตัวยังไม่ได้คบกันยังไม่ถึงขั้น ไปไกล นึกออกไหมคะมันจะเป็นแบบนี้เราจะหาข้ออ้างให้เขาอะ เพื่อรักษาเขาไว้เพราะข้างในลึกๆแล้วเรารู้สึก เราไม่ได้เป็นความปลอดภัยให้กับตัวเราเราไม่เลือกตัวเองเรากลัวที่จะต้องอยู่คนเดียวอะค่ะ มันไม่ผิดนะคะ แต่ว่าเราจะเจอแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะเลือกตัวเองนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ทุกคนอะเลือกตัวเอง สร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับตัวเอง แล้วก็เป็นความปลอดภัยให้กับตัวเอง เป็น safe zone ของตัวเราเองนะคะ